พาพเจ้าซื้อไซพาพรสือเหรินซื้ออื่งอาศัยยูนครหลวงเลียงจันปัจจุบนนันมีอาชีพเป็นพนักง,งานธนาคารแห่งหนึ่งก่อนหน้าที่อื่นจะได้มาเจอกับบริษัทอินดี้นี่เนาะอื่นอยากอกหาโอกาสให้ตนอเองได้สร้างรายได้เพิ่มอีกสองทางหนึ่งพอคืดวาในยุคป,ปัจจุบันนี่บ่วจะเป็นอาชีพใหนเนาะการที่เฮามีรายได้เพียงสองทางเดียวมันอาจจะเสียงเกินไปสํหาหรับเฮา และอื่ก็ได้มาเจอซื้อโฆษณาทาง Facebook เนาะแล้วก็ได้ไปเห็นหูของคุณกล้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนาะเซึยนเฮาเองก็ได้เป็ี่นแฟนคลับเพื่นอยู่แล้วเนาะก็เกิดมีความสนใจเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็ได้มาเจอกับโค้ชผู้ในน้ำทานหนึ่งซีงว่าโค้ชพี่แดงเนาะเพื่อนก็ได้ให้ข้อมมูลอย่างละเอียดเพื่นอนเองก็ได้เข้าไปศึกษาข้อมมูลด้วยตัวเองในระยะหนึ่งเนาะก็เห็นได้ว่า ธุรกิจมีความเปลี่ยนไปได้เนาะมีหลากหลายหูแบบรายหับมีหลากหลายแล้วก็แพนการตลาดตอบโจทย์เนาะเป็นแพลตฟอร์มที่เพิ่นสั่งรวมห้านค่าหลากหลายห้านค่าที่เขามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเพิ่นเซนว่าลาซาด้าซอบบี้บิ๊กซีเซนทันและอีกหลากหลายห้านค่าเนาะเขามาอยู่ในแพลตฟอร์มของเพิ่นก็ได้ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกอินดี้เนาะ ให้หลังข้าวมาแล้วเห็นได้ว่าติดเวยบ็นทีมงานเนาะมีความอบอุ่นประทับใจในทีมงานประทับใจในระบบพอคนมีระบบเทรนนิ่งระบบสอนทุกอย่างจนเป็นเนาะ่าได้อยู่ตัวคนเดียวเป้าหมายของอื่นในการเหตุธุรกิจอินดี้นี่เนาะอื่นอยากประสบความสำเร็จ อยากมีอิสรภาพทางด้านการเงินอยากมีอิสรภาพทางด้านเวลาอยากสร้างผลิตอินคัมให้ตัวเองในอนาคตเนาะและที่สําคัญอยากปจับเงินล้านภายในหนึ่งสองปีนี้เนาะคือปัญหาลุ่นเอื้อรุ่นอ้ายที่กวนได้เหตุ่อรหนา้หาเฮาจึงเห็นได้ว่าการที่ไผ่ไผ่จะมาเหตุธุรกิจอินเดียนี่เนาะสามารถเหตุได้ทุกเพศทุกวัยหลากหลายอาซีพอิลีทุกอายุสามารถเหตุดได,เาาเด,ได้เนาะ สุดท้ายนี่อีกคขอฝากไปว่าเฮาเกิดมาเนาะจงเลือกใช้ชีวิตของเขาเองไม่จําจเป็นต้องให้ชีวิตมาใช้เฮาตลอดไปทุกคนยอมมีเป้าหมายของตนเองเนาะสามารถตั้งเป้าหมายของตนเองไว้ที่สําคัญไปกว่านั้นเมื่อตั้งเป้าหมายแล้วจงเลือกที่จะลงมือทําเพื่อให,ให้เป้าหมายของตนเองเป็นจริงประสบผลสําเร็จตามที่ตนเองได้ตั้งไว้เนาะขอขอบใจ